บทที่18บพรมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสาวัตถียังวิหารติเชตวเนอนาถาปิาทิกัสสะอารเมตตะลขโภพระกวาภิขุอมันเตสิพิขโวติภะทันเตติิเตพิขุภคพระวาโตปจัตโสสูงพระวาเอตตะทวโจะเมตายะพิขเวเจโตวิมุติยาอศเววิตายะภาวิตายะภูริกตายะยานิกตายะวัตุกตายะ อนุทิตายะปริจิตายะสุสามารถายะเอกาทสานิสังสาปติกังขากะตาเมเอกาทศะสุขังสุปติสุขังปฏิพุชติณป่าปะกังสุปินางปัสติมนุษสานางปิโยโหติอามนุษสานางปิโยโหติเทวตารักขันตินาสอาคิวาวิสังวาสตังวากะมะติตุวตังจิตตังสามาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติ อาสามุโหการังกาโรติอุตรลิงอปติวินันโตพมมโรกูปโคโหติเมตายะพิกเวเจโตวิมุติยาอเสวิตายะภาวิตายะผูรีกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจ <wh> ิตายะสุสามารถายะอิเมเอกาทัาสาที่สังสาปฏิกังขาอธิอนุทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอนุทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการิห <irgendw carbono S 2> ิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการิหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาลิหิโอทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหาการิหิทิสาพระนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเตเมหิปัญจหาการิหิอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติสเพสตาอเวลาอภิญาปัญชนิกาสขีอัตนางปริหารตุสเพปนาอเวลาอภิญาปัญชนิคาสุขีอัตนางปริหารตุสเพปุตาอเวลาอภิญาปัญชนิคาสุขีอัตนางปริหารตุ สเปปุขลาอเวลาอภิยาปัญนาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุสเปอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิยาปัญนาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาลิหิตอวโนทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตตาเมหิตสตาหากาลิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติสภัยอิทิโยอเวลาอภิยาปัญนาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุสเปปุลิสาอเวลาอภิยาปัญนาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุ สเพอริยาอเวลาอภิยาปัญกาสุขีอัตนาลปริหารนตุสเพอานลิยาอเวลาอภิยาปัญกาสุขีอัตนาลปริหารนตุสเพเทวาอเวลาอภิยาปัญกาสุขีอัตนาลปริหารนตุสเพมนุษอเวลาอภิยาปัญกาสุขีอัตนาลปริหารนตุสเพวินิปติกาอเวลาอภิยาปัญกาสุขีอัตนาลปริหารันตุติอิเมหิสัตหการะหิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิทัสสหการะหิทิสาภาณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัติมายาทิสายยาสตาอเวลาอภิญญาปัิญาสุขีอัตนังปริยานตุสัพเพปัจฉิมญญาทิสายยาสตาอเวลาอภิญญาปัิญาสุขีอัตนังปริยานตุสัพเพอุตตรายาทิสายยาสตาอเวลาอภิญญาปัิญาสุขีอัตนังปริยานตุสัพเพทักกินายาทิสายยาสตาอเวลาอภิญญาปัิญาสุขีอัตนังปริยานตุ สเพเพปุรัติมายานุทีสยาสตาอเวลาอภิญาปัญชนิคาสุขีอัตานังปริหารตุสเปรย์ปชิมายานุทีสยญาสตาอเวลาอภญาปัิคาสุกีอัตานังปริหารตุสเพเพอุตรายานุที่สยญาสตาอเวลาอภญาปชิคาสุขีอัตานังปริหารตุสเพเพทักินยานุที่สยาสตาอเวลาอภิญาปชิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัปเพทิมายาทีสยสตาอเวลาอภิาปัญชนิคาสุขีอัตานังปริหารตุสัพเพอุปริมาาณิสาย สเพปุรัติยายาทิ่สายยาปนาอเวลาอภพยาปัญิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเปดปชิมายาทิ่สายยาปนาอเวลาอภพยาปัญิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายาทิ่สายยาปนาอเวลาอภพยาปัญิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สเพทักินายาทิสายญาปนาอเวลาอภิญาปัานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุสเพปุรัติมายาอนุทิสายญาปนาอเวลาอภิญาปัานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุสเพทปชิมายาอนุทิสายญาปนาอเวลาอภิญาปัานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุสเพอุตาระยานุทิสายญาปนาอเวลาอภิญาปัานิกาสุขีอัตนังปริหารันตุสเพทักินายาอนุทิสายญาปนา อเวลาอภิญญาปัญญาคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพเหติมายาทิสายาปนาอเวลาอภิญญาปัญญาคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพอุปาริมายาทิสายาปนาอเวลาอภิญญาปัญญาคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพปุรัติมายาทิสายาปุตตาอเวลาอภิญญาปัญญาคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพปัจฉิมายาทิสายาปุตตาอเวลาอภิญญาปัญญาคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพอุตระยะทิสายาปุตตาอเวลาอภิญญาปัญญาคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุ สัพเพทักขีนายะทิสายะผูตาอเวลาอภิยาปานิคาสุขีอัตานังปริหารันโตสเพปุรัติมายะอนุทิสายะผูตาอเวลาอภิยาปานิคาสุขีอัตานังปริหารันโตสเพธปชิมายะอนุทิสายะผูตาอเวลาอภิยาปานิคาสุขีอัตานังปริหารันโต สเพอุตรายานุทิ่สยยาพุตาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพทักกินายานุทิ่สยยาพุตาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพอไทิมายาทิ่สยยาพุตาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพอุปริมายาทิ่สยยาพุตาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพอปุรัติมายาที่สายยาปุขลาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพอปชีมายาที่ อเวลาอภิญญาปัญนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพทักขินายะทิสายยาปุคกลาอเวลาอภิญญาปัญนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปุระติมายานุทิสายยาปุคกลาอเวลาอภิญญาปัญนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพทปชิมายานุทิสายยาปุคกลาอเวลาอภิญญาปัญนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สเพอุตระย่านุทิสายาปุขลาอเวลาอพิญญาปัญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพทักกินาย่านุทิสายาปุขลาอเวลาอพิญญาปัญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพเหติมายะทิสายาปุขลาอเวลาอพิญญาปัญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอปุปาลิมายะทิสายาปุขลาอเวลาอพิญญาปัญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายาที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิยาปันิกาสุขีอัตนาปริหารันตุสัพเปปปชิมายาทีสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิยาปันิกาสุขีอัตนาปริหารันตุสัพเพอุตารายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิยาปันิกาสุขีอัตนาปริหารันตุสัพเพทักินายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิยาปันิกาสุขีอัตนาปริหารันตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภิยาปันิกาสุขีอัตนาปริหารันตุส อเวลาอัพญาปัิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสยับอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาอภพญาปัญิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพทักินายานุทิสยะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพปกาสขอตริหรันเพทิมายาทิสยอาภวะปริาปนาอเวลอิาัิกสุขีอัตตางปริหารันตุสเพอุปาริมายาทิสยะอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพญาปัญิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สภาปุรัติมยะทิสายะอิทิโยอเวลาอพิญญาปชานิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสภาปัจิมยะทิสายะอิทิโยอเวลาอพิญญาปชานิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสภาอุตารยะทิสายะอิทิโยอเวลาอพิญญาปชานิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสภาทักกินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพิญญาปชานิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสภาปุรัติมยะนุทิสายะอิทิโยอเวลาอพิญญาปชานิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสภาปัจิมยะนุทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยปชาานิสุข สภาอุตตรายานุทิสายยาอิทิโยอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสภาทักกินายานุทิสายยาอิทิโยอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสภาเฮธิมายาทิสายยาอิทิโยอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสภาอุปริมายาทิสายยาอิทิโยอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายยาปุริสาอเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสัพเพปชิมมายาทิสายยาปุริสา อเวลาอภิญาปัานิกาสุขีอัตนาภริหารันตุสเพอุตรายาทิสายาปุริสาอเวลาอภิญาปัานิกาสุขีอัตนาภริหารันตุสเพททักินายาทิสายาปุริสาอเวลาอภิญาปัานิกาสุขีอัตนาภริหารันตุสเพปุรัตทิมายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาอภิญาปัานิกาสุขีอัตนาภริหารันตุสเพปัจฉิมยะอนุทิสายาปุริสาอเวลาอภิญาปัานิกาสุขีอัตนาภริหารันตุสเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาอเวลาอภิญญาปัญญาณิคารสุขีอ สเพทัคินายะนุทิสัยยาปุริสาอเวลาอพิญญาปัญชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพทิมายะทิสัยยาปุริสาอเวลาอพิญญาปัญชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุปริมายะทิสัยยาปุริสาอเวลาอพิญญาปัญชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมยะทีสายะอริยาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมยะทีสายะอริยาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมยะนุทิสายะอริยาอเวลาอภิญญาปัญนิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุ สเปชปชิมยะอนุทิ่สายะอริยาอเวลาอภิญญาปชญญิกาสุขีอัตนาลังปริหารันโตสเพอุตรายะอนุทิ่สายะอริยาอเวลาอภิญญาปชญญิกาสุขีอัตนาลังปริหารันโตสเพทักกินายะอนุทิ่สายะอริยาอเวลาอภิญญาปชญญิกาสุขีอัตนาลังปริหารันโตสเพชิธิมายะทิ่สายะอริยาอเวลาอภิญญาปชญญิกาสุขีอัตนาลังปริหารันโตสเพอุปริมายะทิ่สายะอริยาอเวลาอภิญญาปชญญิกาสุขีอัตนาลังปริหารันโตสเพปุรัติมายาที่สายญาอนาริยาอเวลาอภิ อภิญาปัญิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายะทิสายยะอนาริยาอาเวลาอภิญาปัญิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพทักกินายะทิสายยะอนาริยาอาเวลาอภิญาปัญิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพเทปุรัติมายะอนุทิสายยะอนาริยาอาเวลาอภิญาปัญิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปัจิมัยะอนุทิสายยะอนาริยาอาเวลาอภิญาปัญิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายยะอนาริยาอาเวลาอภิญญาปัญญาค้าสุขีอัตนาริยาาอเลายปิคร อัตตานังปริหานตุโตสเพติมายะทิสายะอนาลิยาเอาเวลาอภิญญาปัญชนิคาสุขีอัตตานังปริหานันโตสเพอุปลิมายะทิสายะอนาลิยาเอาเวลาอภิญญาปัญชนิคาสุขีอัตตานังปริหานันโตสเพปุรัติมายะทิสายะเทวาอาเวลา อภยาปัญญาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุสเพเพปชิมยะทิสายญาเทวาอเวลาอภยาปัญญาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุสเพเพอุตารยะทิสายญาเทวาอเวลาอภยาปัญญาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุสเพเพทักขินายะทิสายญาเทวาอเวลาอภยาปัญญาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุสเพเพปูรัตทิมยะโนทิสายญาเทวาอเวลาอภยาปัญญาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุสเพเพปชิมยะโนทิสายญาเทวาอเวลาอภยาปัญญาคาสุขีอัตนานังปริหารันตุ สเพอุตารยานุทิศายะเทวาเวลาอภญาปัญิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสเพทักกินายานุทิศายะเทวาอเวลาอภญาปัญิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุสเพเฮิมายทิายาเทวเวาอาปัาสุขีอตาปริหารตเพุปิมายาทิสายะเทวาเวลาอภญาปัญิกาสุขีอัตนานังปริหารันตุ สเพเพปุรัต as like ิมายาที่สายญามนุษย์สาเวลาอภิญาปัญญิคาสุขีอัตนาปริหารันตุสเปรยิมยาที่สายามนุษสาเวลาอภิญปัญญิคาสุขีอัตนาปริหารันตุสเพเยอุตรยาที่สายญมนุษสาเวลาอภิญปัญญิคาสุขีอัตนางปริหารันตุสเพเพทักกินายาที่สายญมนุษสาเวลาอภิญปัญิคาสุขิอัตนางปริหารันตูสเพเพปุรัติมายานุที่สายญาติมนุษย์สาเวลาอภิญาปัญญิคาสุขีอัตนาปริหาร สเพอุตรายานุทิ่สายญามนุษา์เวลาอภยญญาปัญญาสุขีอัตนาปริหารตุสเพอถ้าขินายานุทิ่สายญามนุษา์เวลาอภยญญาปัญญาสุขีอัตนาปริหารตุสเพหิติมายาที่สายญามนุษา์เวลาอภยญญาปัญญาสุขีอัตนาปริหารตุสเพอุปริมายาที่สายญามนุษา์เวลาอภยญญาปัญญาสุขีอัตนาปริหารนตุ สัพเพปุรัติมายะที่สายะวินิปติกาเอาเวลาอภยญาปัญญาค้าสุขีอัตนาลังปริหารันตุสัพเพุปชิมายะที่สายะวินิปติกาเอาเวลาอภยญาปัญญาค้าสุขีอัตนาลังปริหารันตุสัพเพอุตารยะที่สายะวินิปติกาเอาเวลาอภยญาปัญญาค้าสุขีอัตนาลังปริหารันตุสัพเพทักคินายะที่สายะวินิปติกาเอาเวลา อภิญญาปัญญาค้าสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพปุรัติมายาอนุทิสัยยะวินิปติกาอเวลาอภิญญาปัญญาค้าสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพชปชิมายาอนุทิสัยยะวินิปติกาอเวลาอภิญญาปัญญาค้าสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสัยยะวินิปติกาอเวลาอภิญญาปัญญาค้าสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพทักินายะอนุทิสัยยะวินิปติกาอเวลาอภิญญาปัญญาค้าสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพเฮธิมายะทิสัยะวิิินปกา วิน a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  death, an ang, ake, ิปติกาอเวลาอภิญาปัญิกาสุขีอัตนาลังปริหารันตุสเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาอภิญาปัญิกาสุขีอัตนาลังปริหารันตุติอิเมหิทัสหกัลยทิสาภาณาเมตตาเจโตเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปาคาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะอัปปริยาทานัง วัจเจตวาอาปะริยาธาเนนะวิเหสังวัดเจตวาอาวิเหสายะสัพเพสตาอเวลิโนโหนตูมาเวลิโนสุขิโนโหนตูมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตูมาทุกขิตต์ติอิเมหิอัตถหากาลิหิสเพสตาเมตายติเมตตาตังคำมังเจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจะติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพมมวิหารภาวนานิิตา บทที่19เทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปตาจันนิทุกขาพยาปตาจันนิพยาโสกปตาจันนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญะสัมปตังสัพเพเทวานุโบทันตุสัพพสัมปติสิทธยาทานังทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัดชันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระปาตาปเจกนันจะยังพระังอรหันตานันจะ เตชนะลักขังพัตม uh ิสสะปโสสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขังพัตมิสสะปะโสสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะลักขังพัตมิสสะปะโสสะเพพุทธาพระพตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะลักขังพัตมิสสะปะโสสะเพพุทธาภรพตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะลักขังพัตมิสสะปะโส สเพพุธาภรัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรัขังพันธมิตรสัพพโสสเพพุธาภระัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรัขังพันธมิตรสัพพโสสเพพุธาภระัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรัขังพันธมิตรสัพพโสสเพพุธาภระัตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิตรสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอนิสฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระส,สูตรพระปริษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายรดอนุโมทนานในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนานและรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตา ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวครูหกตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพรพประลิตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ